กล้วยเป็นใบเหลืองลายจุดแบบนี้เกิดจากอะไรนะครับทุกคน กล้วยที่เป็นใบแบบนี้นะครับ เกิดจากเชื้อราลายจุดนั่นเองนะครับ จะแพร่เชื้อผ่านลมนะครับ ยิ่งมีลมพัดผ่านมากเท่าไหร่ เชื้อราตัวนี้ก็จะยิ่งแผ่กระจายได้เร็วมากเท่านั้นนะครับ ส่วนมากแล้วเชื้อราตัวนี้จะเป็นในกล้วยหอม พวกกล้วยหอมทองอ่าแล้วก็กล้วยหอมเขียวนะครับ ถ้าสวนเราเจอแบบนี้สิ่งแรกเลยนะครับที่จะต้องทำก็คือเราจะต้องตัดใบก่อนนะครับเนี่ยผมจะตัดใบทิ้งหมดเลยนะครับ มาดูต้นกัน อันนี้เป็นต้นที่ผมตัดทิ้งไปนะครับ ผมจะตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ ใบไหนที่เป็นนะ ผมจะไม่เสียลายนะครับ ถ้าเราไม่ตัดทิ้ง เดี๋ยวมันจะลามไปใบอื่น ทั่วสวนอย่างแน่นอนนะครับ บางคนอาจจะต้องหายามาฉีดนะ จริงๆแล้ววิธีการลดการฉีดยานะครับ เราต้องตัดใบก่อน เพื่อให้เหลือใบที่เหลือน้อยที่สุดนะครับ เราก็จะได้ไม่เปลืองยาแล้วก็ใบที่เป็นแล้วนะครับนี่สังเกตว่าใบที่เป็นแล้วนะครับ มันจะรักษาไม่หายนะครับ เรามีวิธีก็คือเราจะต้องป้องกันไม่ให้ดำไม่ให้เชื้อราลามขึ้นไปใบที่ยังไม่มีเชื้อรา เราก็ต้องตัดนะครับ ตัดออกก่อนเลยอันดับแรกให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเหลือได้ ที่เหลือเราก็หายามาพ่น บางคนก็จะใช้เป็นอินทรีย์เป็นพวกไตรโคโรมานะครับ มาพ่นไว้ตรงที่ใบยังไม่ติดเชื้อรา อันนี้เป็นการยับยั้งช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ หรือจะหาเป็นพวกยาเคมี แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหม็นแล้วก็อันตรายเสียเวลาไม่คุ้มนะครับ การตัดจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดด้วยสำหรับการกำจัดเชื้อราลายจุดใบเหลืองของกล้วยของเรานะครับ เวลาเราตัดกล้วยที่เป็นเชื้อราออกแล้วนะครับ อีกอย่างก็คือเราไม่ควรที่จะเอาไว้ตรงโคนกล้วยนะครับ เพราะว่าการเอาไว้ตรงโคนกล้วยนั้นจะเป็นการสะสมเชื้อราทำให้เชื้อรานั้นยังลามขึ้นมาใส่ต้นได้ง่ายได้นะครับ เราควรที่จะเอาไปทิ้งห่างๆไกลๆจากต้นกล้วยของเรานะครับ สวนไหนนะครับที่เจอปัญหานี้เราต้องตัดนะครับ ต้องรีบตัดบ่อยๆ ถ้าเจอแล้วต้องรีบตัด ถ้าเราไม่รีบตัดมันจะแพร่กระจายไปทั้งสวน ทีนี้งานเข้าแน่นอนนะครับ ถ้าเจอในสวนแล้วเราต้องรีบตัด ส่วนมากแล้วนะครับยาไอเชื้อราตัวนี้นะครับ จะเจอในช่วงหน้าฝน เพราะว่าหน้าฝนมีความชื้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีความชื้นเยอะ เชื้อราตัวนี้จะเติบโตได้ดีในช่วงหน้าฝนนะครับ เนี่ยเป็นเชื้อราลายจุดเหลืองไม่ไหม้แบบนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะกินใบไปเรื่อยๆนะครับ ทั่วแผ่กระจายไปทั้งสวนแน่นอน ตอนนี้ผมก็ตัดทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยต้องรีบตัดนะครับทุกคนโอเค สำหรับวันนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็มีวิธีการดูแล กล้วยใบเหลืองลายจุดกัน เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดกับคลิปต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้า Maxคนรักเกษตรก็จะมีคลิปเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการทำเกษตร แล้วก็สายพันธุ์กล้วยมาให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ